ตรงนี้ ถ้าเป็นผมก็เอาแบบมีแผ่นใส่แผ่นได้เพราะว่าผมมีเกม PS4 อยู่ที่เป็นแผ่นอยู่หลายเกมเลย เดี๋ยวเพื่ออนาคตอยากจะเล่นอย่างเงี้ย
แอดเมน
เขาเล่น PS4 อยู่น่าจะเป็นคนจีนนั่นก็เล่นเก่งอยู่เหมือนกันแหละก็เล่นกับเขาอยู่ เล่นได้เรื่องอยู่เหมือนกัน
เฮ้ย
เหี้ยแล้วมีปืนเลย
ชวน
เอามันแลกไม่เพิ่มเงินไม่แลกไปเลยแล้ว ไม่ใช่มันที่มันบอกว่าเอา ที่มันบอกว่าเอา PS5 ให้เอา Nintendo มาแลก PS5 มันเราต้องเพิ่มเงินให้เขาเปล่า โอ้เพิ่มก็ยังไม่เอานึกว่าแลกแบบ นึกว่าแลกขาด <laughs> นึกว่าแลกกันยื่นหมูยื่นแมวอย่างเงี้ยถ้าอย่างนั้นก็น่าเอาอยู่
เสียตังค์ให้ เอ๊ะ ไปจอยใหม่ไม่เอาไปหาตังค์ ตอนที่แบบ มีใน เดี๋ยวขาย เชื่อมต่อเกมนี้
ไม่ได้แล้ว บอสอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย ขอบคุณล่วงหน้าเลย <laughs> ซื้ออะไรใหม่อ่ะ
จอย
เอาทำไม
ขายไปขายไปก่อน
ที่เขาให้มาไม่ดีเหรอ
จอยต่อ ฝากก่อน
อ่ะ
จอยบอกก่อน
เอาแล้วมึงส่งจอย Xbox มามันจะไปเล่นกับ PS4 ได้ยังไงอ่ะ เออ <laughs> พูดอะไรงงมากเลย <laughs> เฮ้ยปืนผมมา ผมเดินผ่านแล้วมันร่วง <laughs> มา กดกระบาดบนทีนึงแล้วกดสี่เหลี่ยมทิ้ง เออมันเดินผ่านแล้วมันไปหยิบไปสีขาวมา <laughs>
อยู่นายจอยใหม่
เล่นกบเอาเลยเนี่ย เอาลงไปเปิดตรงไหนวะ อ๋อตรงนี้นี่หว่า มันฮิวเลือดนะไอเหรียญน่ะ เอาผมไม่ได้เก็บมาว่ะใครมันเก็บไปวะ มันมีคนยิงอยู่ข้างนอกกับใครไม่รู้เนี่ย สะโพกสะโพกสะโพก
รู้เป็นจอไว
เฮ้ยมีคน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  อยู่ตรงนั้นอยู่นั่นหา
เฮ้ยแต่ภาพสวย
ไว้อยู่แต่ว่า มันเต็มเลยมันบางทีมันวิ่งไม่ทัน เห็นเลยอ่ะบางที มันไม่ได้ มันไม่ได้60 เฟรมถ้าเป็นเพลย์หน้ามัน60 เฟรม มากดกระบาดซ้ายมือกดกระบาดซ้าย เดี๋ยวถ้าไอ้นิน
ผมเข้าไปดูแล้ว
อ่า
ไม่มา
เอา อ่า
ธรรมดาปกติแกมใน
มีมันก็มีแค่3 เกมนั่นแหละที่ตอนนี้
ตาม
มันแจกเกมรถแข่งเกมรถแข่งกับอะไรไม่รู้
แดงได้
แต่ถ้าเกิดเป็นตัวสีทองสีดำอ่ะเกมให้เล่นเยอะแต่ถามว่าคุณกบจะเล่นทุกเกมไหม ก็เล่นอยู่แค่นี้จะไปซื้อทำไมซื้อตัวขาวดิ ก็เล่นอยู่ไม่กี่เกมเองจะไปซื้อทำไม
สีขาว
สีขาวก็ที่ว่าผมพูดไง1,800 30 บาทมั้ง
เออ ออนไลน์ ออนไลน์
เอาเต็มถ้าเต็มที่มึงกบก็เล่นอยู่แค่2 เกมอ่ะ Division กับ Fortnite แหละ
ไม่เออ
<laughs> ไม่มีจะไปซื้อทำหาอะไร <laughs> เออ ผมโหลดมาผมก็เล่นด้วยไม่ได้หรอก ผมไม่มีพาสว่ะ
เออ เนี่ยแม่
ใช่ไหม
ไอ้ภาคสอง
ฮะ ไปหาดูในห้องสมุดน่ะหาดูในห้องสมุด
หาแล้ว
ไม่รู้ดิไปไล่ดูที่ นี่ก็ได้
เนี่ยภาคแรก
มา ดู
ขับช้า
มารถตู้มันขับสะเทินน้ำสะเทินบก ไอ้รถนั่นมันขับพวกตามนี่ไม่ได้ ไอ้รถเฟอร์รารี่มันขับตามทุ่งตามหิมะอะไรเงี้ยไม่ได้ขับลำบาก มีคนนะเนี่ยเห็นเปล่า ยิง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  เฮ้ยใครมียาบ้างมียา
ได้
ไอ้เลือดผมมันมีอยู่แล้วแหละเลือดผมมันหิวตลอด ไอ้เกาะผมอะแต่ไอ้เนี่ยไม่มี เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน
เรียนระบบใหม่มาก ไหวป่ะ
เดี๋ยวผมหาเลือดกันนี้ไม่รู้โอ้ไม่มีเลือดเลยอ่ะ
วาง ได้ ตาม
ไอ้นี่เขา น่าจะเป็นคนจีนน่ะผมได้ยินเสียงแว่วๆอยู่ มันมาขอแอดผมไง ไม่ตอนที่ผมเล่นกับมันสองคนน่ะได้ยินเสียงมันพูดอยู่
เป็นเวลา
เฮ้ยเพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว เฮ้ยผมเลือดไม่มีจะตายแล้ว ใครมีเลือดมั้งเนี่ยผมเลือดไม่มี ปฐมพยาบาลอ่ะ ปฐมพยาบาลอ่ะเนอะ เร็วๆมาให้ผมหน่อย ผมจะตายแล้วเหลือ10เนี่ย ชุบผมก่อนชุบผมก่อน เออได้แล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ไป มันถอดออกได้บางทีมันมาอย่างนั้นไง โอ้โห เพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว ผมกดทันไหมน่ะ
ไอ้วงอยู่ไกลวะ
โอ้ไกลไกลอยู่ไกลอยู่ มีรถป่ะแถวนั้นเอารถมาหน่อย ขับรถมาเลยขับรถขับเลย นี่มาแล้ว ผมกินนี่อยู่เดี๋ยวผมเข้าไปเดี๋ยวผมไปหา มาเดี๋ยวผมขับให้มา ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวผมไปเอารถเดี๋ยวผมไปเอารถวิ่งไปก่อนเลยวิ่งไปก่อนเลยเดี๋ยวผมไปเอารถ ข้างหน้าข้างหน้าของกบข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้ามีคนยิงกัน ไม่มีคนยิงกันอยู่ข้างหน้าเห็นเนาะ มาขึ้นรถมาเดี๋ยวผมพาขึ้นบน มันตายพวกนี้ได้ไงรถพวกเนี้ยแต่รถฟอร์รารี่มันตายไม่ได้ไอ้เหี้ยตายไม่ได้ว่ะ เพื่อนยังไม่มาเลย เฮ้ยโดนไปเหี้ยเอ้ยโดนกระบาลเลย
เนี่ยผมไม่มี
ผมมีฮิวเกาะได้อยู่ ไอ้นั่นขึ้นไปบวกแล้ว ตาย เหลือ6ตัว ใช่ เดี๋ยวผมฮิวเกาะกัน ฮะเนี่ยผมขึ้นไปแล้ว เนี่ยมันลงมาหายนี่แล้ว
แรง
นู่นนู่นนู่น ผมปล่อย ผมออกจากรถแล้วนะ ยิงหน่อยเร็วยิงยิง ยิงหน่อยดิยิงดิ <laughs> โอ้โหมีใครไอ้สองคนนั้นไม่ยิงเลยอ่ะ ไม่ไอ้สองคนนั้นไม่ช่วยยิงเลยอ่ะ ชุบเพื่อนก่อนดิชุบเพื่อน โอ้โห ไม่เมื่อกี้ผมบอกให้คุณกบกระโดดลงรถคุณกบไม่กระโดด <laughs> ผมบอกว่าผมจะกระโดดลงรถแล้วนะผมจะปล่อยรถไหลไปชนมันไง